สังเกตผลที่เกิดขึ้นด้วยนะครับ ในชั้นที่สองเนี่ยเราจะเห็นว่า มันจะเริ่มบอกทิศทางน้ำหนัก นะแสงเงาแล้วแหละนะครับแต่ว่ายังไม่ได้ปริมาตรเพราะฉะนั้น ค่าน้ำหนักที่เราจะลงไปในชั้นที่สามเนี่ยนะฮะก็จะเป็นตัวบอกทั้งรายละเอียดนะครับแล้วก็ปริมาตรของรูปทรงนะฮะรวมทั้งความแตกต่างกันนะของแต่ละส่วนของรูปทรงด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นผมเป็นกางเกงเป็นมือเป็นเท้าพวกนี้นะฮะ ทีนี้เราต้องดูอาการที่มันเกิดขึ้นด้วยกับ วัสดุที่เราใช้ นะฮะอย่างกาแฟที่เราเอามาใช้หรือว่ากระดาษที่เราเลือกเนี่ย นะมันอาจจะไม่เหมือนกันในแต่ละครั้ง อย่างของผมเนี่ย อาจจะมีลักษณะของการดูดซับเข้าไปนะเป็นจ้ำ นะเพราะฉะนั้นต้องต้องรอนะฮะรออาจจะให้เกือบเกือบจะแห้งเลยแหละนะ ถึงจะไม่ทำให้กระดาษเนี่ยเปื่อยนะเพราะการการดูดซับในแต่ละส่วนเนี่ย มันอาจจะไม่เท่ากันนะอันนี้เป็นลักษณะเฉพาะของการเขียนด้วยกาแฟแบบนี้แหละ นะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะดูน้ำหนักนะที่เราจะเริ่มลงในรายละเอียดได้ นะครับ อย่างเดิมครับเราก็จับน้ำหนักเป็นปริมาตรนะครับ จับเป็นระนาบใหญ่ๆนะครับ แต่ละคนก็ถนัดไม่เหมือนกันเราอาจจะใช้วิธีการป้ายหรือว่าการทำเป็นการเกลี่ยก็ได้ นะครับ นะเพราะว่าจังหวะของการการเซตตัว นะในกระดาษที่เราใช้เนี่ยไม่เหมือนกัน อันนี้เราก็ต้อง เอ่อเรียนรู้หรือก็สังเกตเอาจาก ตัววัสดุที่เราเลือกมาใช้นะครับ ดูในแบบนะครับว่าปริมาตรของแสงเนี่ยนะขอบเขตประมาณไหน ครับตรงไหนที่รายละเอียดเนี่ยมันไม่สามารถจะทำได้ด้วยพู่กันที่เราจับและหน้าจริงๆเราก็เว้นไว้ นะเราจะมาจัดการทีหลังด้วยพู่กันเบอร์เล็ก นะครับหรือว่าน้ำหนักที่ เข้มที่เป็นน้ำหนักเน้นมากกว่านี้ ครับ ลองจับจับน้ำหนักใหญ่ๆก่อนโดยที่ไม่ต้องมองรายละเอียดนะครับ นะเพื่อที่จะให้มันบอกปริมาตรให้ได้ นะ ยังเข้มไปกว่านี้ได้อีกนะครับเราสามารถที่จะทำน้ำหนักได้ถึงห้าหรือหกครั้งแต่ว่า เราจะไม่สามารถที่จะ ลงน้ำหนักซ้ำไปซ้ำมาในปริมาณพื้นที่กว้างๆได้ละ นะ เพราะว่ากระดาษเราเนี่ยอาจจะเริ่มเปื่อยได้ งั้นถ้าเราใช้วิธีการวางน้ำหนักในแต่ละชั้นแต่ละชั้นเนี่ย มันจะทำให้เราเอ่อไม่หลงค่าน้ำหนักเนี่ย นะฮะแม้เราจะเห็นว่ามันไม่นุ่มนวลนักหรอกแต่ว่า มันก็จะสามารถที่จะบอกปริมาตรได้ นั้นมันก็อาจจะมีหลายวิธีนะแต่ว่า เอ่อ เราก็ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องไปทำให้มันประณีตบรรจงนะฮะ เพราะว่าเราต้องการแสดงลักษณะของ มิติและก็ระนาบที่เรา study การการใช้ฝีแปรงก็จะมีส่วนช่วยในการ อบอกลักษณะเฉพาะของกล้ามเนื้อได้เหมือนกันนะฮะ ต้องต้องสังเกตเอาจากลักษณะที่เราใช้นะ เพราะว่าเครื่องมือก็มีมีผลเหมือนกันต่อการแสดงลักษณะของไอ้ character นะครับในงานของเรา นะ ซึ่งเราเรียนรู้ไว้หลายๆวิธีก็ก็ดีนะครับก็เป็นข้อดี ก็ใช้ความรู้ทางกายวิภาคเนี่ยมาจัด ระเบียบของระนาบนะครับ ของฝีแปรงก็จะเป็นตัวช่วยนะครับ ทำให้รายละเอียดเนี่ยมันดูมีมิติมากขึ้นนะครับ จะเห็นว่าน้ำหนักในชั้นที่สามเนี่ยก็จะทำให้มิติเนี่ยมันมีความชัดขึ้นไปอีกนะครับ เราอย่าอย่าไปพยายามทำให้มันมีความนุ่มนวลนะ หรือว่า ไปใส่ใจกับความกลมกลืนของน้ำหนักนะการเรียงตัวของน้ำหนัก เนี่ยมันก็จะเป็นตัวบอกปริมาตรได้ดีอยู่แล้วนะอันนี้เป็นเป็นหลักสำคัญ ที่ฝึกการมองด้วยนะ ครับมันไม่นุ่มนวลไม่เป็นไรนะ เราอย่าไปพยายาม ทำให้มันประณีตไม่ไม่มีความจำเป็น มองในระยะหนึ่งเนี่ยเราจะเห็นว่า น้ำหนักเนี่ยมันสามารถที่จะบอกปริมาตรได้อันนั้นก็คือ หัวใจสำคัญนะครับ ของการเขียน Figure นะนอกจากสัดส่วนที่จะต้อง เอ่อ ดูกลมกลืนต่อเนื่องนะฮะ ผมจะเว้นนะส่วนที่จะต้องการแสดงความแตกต่างมากๆเช่นกางเกงกับ ผิวเนื้อ นะครับหรือว่าส่วนใบหน้ากับผมเนี่ยนะจะเว้นไว้ แล้วจะมาจัดการมันทีหลัง เพราะว่าเราจะใช้ค่าน้ำหนักที่ จะต้องผสมสัดส่วนของกาแฟเนี่ยแยกไว้เฉพาะ แล้วแสดงความแตกต่างมากๆนะ นี้ขาในระยะหลังเนี่ยผมอาจจะไม่ได้เน้นน้ำหนักมากเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเน้นปริมาตรของขาด้านหน้าเพื่อที่จะ เขียนแล้วให้มันเกิดระยะ นะครับ เอาละมันก็จะเริ่มเข้าสู่ แลนด์มาร์ค นะของกล้ามเนื้อสำคัญสำคัญ แต่ว่าไม่ได้หมายความว่า เราจะเอาทุกรายละเอียดนะ เราเอาเป็นลักษณะเด่นนะครับอย่างเช่น รายละเอียดของกล้ามเนื้อหัวเข่า นะครับน่อง ตรงนี้จะเป็นลักษณะเฉพาะที่เด่นชัดนะ จากจากทิศทางของแสง อ่าครับ ก็วางไว้ นะตรงนี้ยังดูไม่กลมกลืนไม่เป็นไรเดี๋ยวน้ำหนักที่มันเข้มขึ้นเนี่ยมันจะช่วยในการผลักระยะ น้ำหนักที่สามของเท้าตัวนี้จะเป็นตัวบอกปริมาตรได้ค่อนข้างชัดเจนนะ มันจะมีน้ำหนักย่อยๆแต่ว่าเราก็จับเป็นลักษณะที่ เอ่อเป็นระนาบหยาบๆนะไม่ดูไม่ดูรายละเอียดมาก นะครับ เอาน้ำหนักสำคัญสำคัญโดยรวม นะครับ เส้นก็จะมีส่วนช่วยได้นะเส้นที่จะเข้ามาเน้นที่หลัง นะครับนี่ก็คือน้ำหนักในชั้นที่สามนะครับ นะรายละเอียดเดี๋ยวผมต้องรอหมาดอีกนะครับใจร้อนไม่ได้นะครับนะ